Welcome to prephim Channel อยู่กับบูมกับวองใน
แล้วชงดูด้วย
recap เพลงโคตรซิ่งนะครับผม
ทำไมเรารู้สึกเหมือนเราเมา
ตอนนี้แม่งเราแบบมาแล้วอ่ะ
คืออ่ะต้องบอกก่อนว่าเพลงนี้เป็นเพลงมันๆตืดๆไม่ได้แบบเป็นเพลงที่ต้องมีความหมายอะไรมากมายนะคะซึ่งเพลงที่เรา react อย่างที่บอกเรามีหลายแบบเราอยากทำแบบไหนเราก็อยากทำไป
ตอนนี้รู้สึกอยากไปซื้อหนมมาเคี้ยว
ขนม
หนมที่เซเว่น
เนอ
เออปากมันว่างอยากเคี้ยว
ปากมันว่างปากมันว่างอะเนาะเราถึงพูดอะไรแบบนี้อย่างนี้อ้วน เอ็มวีเอ็ม
มีหนมไหม
วี นี่เขาไปถ่ายสถานที่จริงหรือเขาแค่แบบว่าเอามาเป็นกราฟิกข้างหลังแต่ดูเหมือนเหมือนจริงอยู่นะสถานที่
ก็คงรวมๆกัน
รวมๆกันนะเนาะโอเคทุกคนก็คือเป็นเหมือนการแข่งขันในวี
ตอนนี้ตาเรารู้สึกแบบว่า
ล่องลอยใช่ไหม
ใช่หลังจากดูเอ็ม
ขนาดเราไม่เมา
วี
ขนาดเรากับเธอไม่ได้เมาอะไรตอนนี้ยังรู้สึกแบบว่าจะวิ่งอะวิ่งตามเขาอะวิ่งสิ
แล้วคือแบบ feel แม่งมาเลยรู้เลยว่าแม่งประมาณนี้แม่งต้องแบบอย่างนี้อะไร
ยิ้มลอยลอยเก่งงงมากลอยได้ไง โอเคทุกคน
ของมันมา
โอเคก็เป็น เอ็ม วี แบบว่าเราไปแข่ง The Fat กันหรอมีหลายเชื้อชาติบ้างนะมีต่างประเทศต่างประเทศมีแขกมีอาลงอาหรับอะไรอย่างงี้นะ
คือเพลงนี้ที่รักมันเหมาะกับการแบบอยู่ในผับเมาเมามากๆมันมีทั้งแบบเนิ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 บแล้วก็ตื้อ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 โคตรได้
เธอมีคนมาบอกว่าเดี๋ยวนะขออ่านคอมเมนต์หน่อยบอกว่าจริงๆเพลงอ่ะไม่สงกรานต์นะไม่ต้องสงกรานต์คือเป็นทุกแนวแล้วตอนนี้ไม่ใช่แค่สงกรานต์เปิดอย่างที่เธอบอกเปิดในผับ
เปิดในผับเลย
อ่าคือมีแน่นอนเออ
กำลังดีดเลยอะเพลงเนี้ย
เฮ้ยอันอันนี้พูดจริงๆคือเวลาบูมไปเต้นเป็น backup อะไรเงี้ยบูมก็จะเห็นแบบคนที่เขาเต้นแบบมึนๆๆเออมันก็ feel นี้จริงว่ะเขาก็ล่องลอยโคตรอยู่กับของเขาโลกส่วนตัวของเขาอะไรเงี้ย
เราก็เห็นคนอื่นมาเหมือนกันเราไม่รู้หรอก
โอ้แกตัวเก่งแกตัวเก่งโอเคทุกคน เอ็ม วี ก็เป็นการแข่งอย่างที่บูมบอกเป็นภาพ เอ็ม วี ก็เป็นฟุตฟาดฟุตฟาดอะเป็นคล้ายๆโลกอนาคตเหมือนกันเธอเนื้อหาเพลงไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันโคตรซิ่งรู้จักอะสมเด็จแท้น้องเข้าใจอะคือเขามีสมเด็จแท้อะไรใช่ปะ
อืมอืม พระอ่ะอ่าอืม
แล้วกากตดอะอย่ามาเกะกะ
ก็มึงมันกากอ่ะมันกากแบบละเมอตดอ่ะ
คือก่อนอะไรก่อน
มันก็แค่ลมตดอ่ะ
อ๋อ ชอบความกากตดเวลาเธอไปด่าใครอย่างเงี้ยนะกากตด <laughs> มันคงแบบคิดเหมือนเราแหละกากตดคืออะไรวะ
กากตดหมายถึงนี่หรือเปล่าแบบว่าตดมีเศษอ่ะเข้าใจว่ามีกากออกมาด้วยอ่ะ
โคตรเลวโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งๆไม่ได้
ชอบตอนนี้เพราะว่ามันมันดนตรีมันแบบโคตรวิ่ง โคตรซิ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อ่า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 ใช่ใช่ใช่
แล้วดนตรีมันตึ๊บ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 แล้วมันตึ๊บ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 ไป
เออเออเออนะคะก็คือเนื้อเพลงก็จะประมาณนี้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งๆไม่ได้
อืม นิ่งไม่ได้ตื้อตื้อตื้อ
เขาบอกมี rap หนึ่งเลยนะ rap หนึ่งคือโคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอคทำท่าเดินใส่อย่างแอคหน่อยบ่องทำบ่อยนะ
ทำไม่เป็น ทำไม่เป็น
บ่องเวลาบ่องเมากลับมาบ่องทำแบบนี้ตลอด
ทำไม่เมาทำไม่ได้
เอ๊ะทำหน้าด้วยทำหน้าด้วยอย่างนี้ด้วยเอออย่างนี้เออเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
อยู่เฉยอยู่เฉย recap เนื้อเพลงไปไม่ต้องมายุ่งกับกู
ดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพรึบพรับบุบวับแวบแวบ
อืม
ทำท่าด้วยบ่องทำท่าด้วยเราร้องเพลงเนี่ยเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อนกูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อม dance เธอเธอเธอเคยใส่แว่นดำป่ะเวลาเธอไปเที่ยว
อืม ไม่ไม่เอากลัวโดนพี่เป๊กสัญชัยตบ
ทำไมอ่ะอันนี้ไม่รู้
เป๊กเขาบอกว่าเขาเกลียดที่สุดคือคนที่แม่ง
แอ๊กแอ๊กอย่างเงี้ยเหรอ
ใส่ใส่แว่นในผับใน
อ๋อ
ใส่แว่นดำมาแดกเหล้าอะไรเงี้ย
อ๋อ เออก็จริงที่มึงมืดขนาดนั้นนี่ใส่แว่นดำอีกไล่จากขมับลงมาตีนแล้วยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสงไล่จากขมับลงมาตีนยืนมองบนเงยหน้าโอ้โห
เออ อืม
นี่ต้องมานั่งคิดภาพตามมาเนี่ย rap สองนะเดินหน้าตึงเป็นแก๊งแก๊งมีตัวเปิดตัวแทงแทงมันเล่นเกมเหรอเต็มกระเป๋าเลยแบงค์แบงค์คืนนี้แบบ
ใช่
bad bad ไปคืนนี้แบบ bad bad
Bad Trip แน่มึงเจอเพลงนี้เข้าไปอ่ะ
bad จริงเติมเต็มลำอย่างแรงแรงทั้งที่รู้พรุ่งนี้แห้งหัวลาน้ำยังฟ้าแจ้งเจ็ดเคเต็มเครื่อง
อืม อืม ไอ้คำว่า เจ็ด เค เต็มเครื่องนี่แม่งได้เหมือนกันนะ
พอมันเต็มเครื่องจริงมันเต็ม steam เต็มสูบ
แล้วแบบหลังจากคำนี้ปุ๊บรู้เลยแม่งจะเป็นสภาพไหนกันนะเจ็ดเค
เป็นแบบไหนคะ
เต็มเครื่องตืดตืด
เป็นสภาพไหนเป็นเป็นสภาพไหน
เอาดิเธอเต้นดิ
ไม่ไม่
เราไม่รู้เราไม่เป็น
ตรงจังหวะไหนหนึ่งสับ
ไม่ต่อต่อต่อ
โคตรซิ่งรู้จักอะสมเด็จแทนน้องเข้าใจอะกากตดอย่าเกะกากตบสำเลยอะก็ประมาณนี้นะคะเนื้อเพลงไม่ได้มีอะไรมากทุกคนอ๋อนี่มีอีก rap ท่อนสามโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแสนนาฬิกาปลุกเสียดังแกงแกงฝืนทำงานอยากนับเงินแสนเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วเมื่อคืนหนัก
อยากนับเงินแสนนะแต่เฮียเที่ยวเป็นเช้า
จริงเลี้ยงลูกเมียเลี้ยงมัมเลี้ยงแดดชีวิตวัยรุ่นแม้มันข้นแค้นเกเรได้ต้องมีแบบแผนอันนี้ชอบ
เออ อืมคือแบบอย่าแบบปล่อยจนเละเกินไป
เฮียได้ดีนี่แหละคือแชมป์โอ้โหเออ
อืม ทำตัวไม่ดีแหละแต่ว่ากลับตัวกลับใจได้
ถูกขอให้ร่ำรวยใส่ทองเต็มแขนเดินหน้าตึงๆแบบแก๊งแก๊งโอเคทุกคนค่ะประมาณนี้อ๋อแล้วก็ช็อตช็อตอันนี้มิตรภาพไม่มีวันจางหายอยู่ครบองค์ไมตรีไม่เสื่อมคลายคืนนี้ทุกคนกอดคอกันแยกย้ายมาเว้ยสุดท้ายโดดซ้าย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 ขวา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 ซ้ายซ้ายอ่าประมาณนี้ค่ะทุกคน
อืม คือก่อนจากขออีกสักหน่อย
ขออีกสักหน่อย
และอีกสักหน่อยนี่แหละ
เออ
อีกสักหน่อยไม่มีจริง
อีกสักหน่อยไม่มีจริงค่ะใครที่พูดว่าเดี๋ยวกลับ
อืม วันนี้เบาๆ <laughs> วันนี้เบาๆไม่มีจริง
เดี๋ยวกลับคือ
เดี๋ยวกลับคืออีกหลายชั่วโมงอ่ะ <laughs> เราจำได้เลยสมัยก่อนมันจะมีอยู่ช่วงแบบว่าจบมหาลัยใหม่ๆ
อืม
ช่วงมหาลัยเลยแหละน้ำแข็งหมดว่ะแต่เบียร์เหลือ
เออเออ
อ่าสั่งน้ำแข็ง
อ๋อเก็ต
เบียร์หมดว่ะแต่น้ำแข็งเหลือสั่งเบียร์มาเพิ่มไอ้เหี้ยวนอยู่แค่ทั้งคืนเช้าไอ้เหี้ย
กลับกี่โมง <laughs> ทุกวันนี้เธอก็เป็นค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่เช้าแล้วครับ
เป็น
ไม่เช้า max สุดก็ตีสี่อะ
เรียกว่าเช้าไหม
นั่นคือ max สุดแล้วไงนานๆที
ลา <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วเพลงนี้นะคะก็นั่นแหละเต็ม steam ซึ่งมึนแน่เมาแน่ขนาดบุมไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์หรืออะไรอ่ะยังมึนเลยฟังแล้วก็ยังแบบเต็ม steam ไปกับเขาอะเนาะโอเคจบไปแล้วนะคะก็ไปโคตรซิ่งกันในสงกรานต์เนาะเชื่อว่าเพลงนี้ต้องเปิดเต็มระบบแน่นอนทุกที่แน่นอน
เย็ดแค่เต็มเครื่อง
ชอบจังเลยคำนี้ไปปิดบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บาย